เตรียมตัวแล้วลงหอดซื้อกันไม่ได้รับน้ำกันโดนละ ตามอายุครับวันนี้ครับตามอาวุโส 4-5 คนนี่ขึ้นก็เกือบมัน200 กว่าปีหมดนะ เรียนตามอายุหมดนี่จากมากไปหาน้อยวันนี้ เรียนดีดีตัวนั้นเดี๋ยวสิหาเมียให้เรา แม่นว่าเด้อได้แม่นว่าเด้อได้แล้วฟังเด้อเจ้าเราคุณพอสัทธาเออนี่เป็นเวลาทำบุญคุณพอเราเออนี่เพิ่นละตั้งก่อละสร้างนำทำบุญสร้างนักคนตะไปหลังทางนาเพิ่นไปจ้างผู้ข้าขอบคุณมากครับตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนนั่นละ ผู้ข้าเราผู้เป็นหมอลำวังอามาสู่กันวังอามาสู่กันละหมอลำทั้งคู่บ้านผมอยู่ละของเงินเกินไกลไอ้พวกคุณพ่อละเจ้าภาพสัทธาได้ไปจ้างผมมาเป็นเงินหลายบาทมาหอดแล้วละผมกะสิฟาด สิฟาดให้เบิดขี่บัดทุ่งจะส่งใส่เดือดลงฟังละก่อนผมบอกเอาจนน้ำย่อยศอกพุ่นละให้มันฟังเบื้องก่อนสำคัญมันนั้นมีระยางหอดอื่นผมกะจังสิยางละโอยโอยขึ้นมือพวกคุณพ่อละเจ้าภาพสัทธาพากันได้เสียละเงินละคำขัดก่อนละมีละอย่างต้องขออภัยท่านละลำไป มันไหนละมันละผิดหูแน่ขอโทษเด้อคุณพ่อคุณแม่ละพี่ป้านาอาตลอดทั้งศรัทธาญาพ่อผู้ใหญ่หอดพระภัยญาพ่อกำนันกะขอโทษคือกันละบางสิ่งบางอย่างผมสิลำ กะสร้างละก่อนใดกะดีผู้ลังคนนั่นละมาก่อนหืมก่อนหืมนี่แหละมันยากแนวคนหากมักบ่คือกันโตคมสันเพราะมันที่ถึกสอนเพื่อสิได้ มาตอนละคุณพ่อสัทธาเฮียนบ่มีเวลาได้หยุดได้ยังบ่ได้นอนได้นั่งปากชมพึมพำเพื่อสิได้ มาลำก่อนนั่นก่อนนี้มันลดยากเอานี่ละห้อยสนพันสนเฮ็ดให้ถือใจคนนี่จังแม่นมันยากดีแต่นอนตีดาก ตีดากอยู่บ้านยังให้จังบ่มีผู้ใดละตีหันละตีนี่ผู้ลังคนกะผัดว่าล่ำคือขี่ล่ำคือขี่นะพรปานมาตายบ่มีเลี้ยงมีลายยำย่อนยำแยงฮอดอาจารย์ผู้แต่งเพิ่นก็ออกข้อนำผมผู้เป็น หมอลำบ่อยากมุดดินแกนเฮ็ดจังไหนเด้อกะบ่แม่น บ่แม่นมีแต่ผู้มาตีกะจักแม่นดีบ่ดีก็มีแต่คนมาว่าบัดแต่ว่าละผมลุกขึ้นมา ยังบ่ทันได้โอผู้ลังคนกับบ่ท้องว่าโอว่าลงถอนลงถอนจังสันก็มีโอให้ลำในตีที่จ้าก่อนเอาหาผู้ลังคนกะผัดว่าละหมอนี่ลำดีสาธุเด้อสาธุเด้อผู้จังสั้นท่านจะไปทางไหนก็ให้พ่อแต่หืม แต่กับพอเงินหมื่นพอด อื่นผมได้รับรางวัลพ่ออยากปั่นขึ้นกันพุ่นเราไม่ให้คนเคิง คนเคิงละคนละเคิงคนเคิงอ้าวคนเคิงละคนละเคิงคนเคิง ฟังเบิ่งละหมอลำคมสันเอาติดละบะละไปสะก่อนสักก่อนละมาละบอนมันยินตอนที่เรื่องสะก่อนจักน้อยแล้วก็จังมาหอนละย่อนใส่แค่ให้สุดเนียนละเล่นละต่อยเล่นแต่ต่อยเล่นแต่ผู้เล่นเล่นแต่ต่อยเล่นแต่เล่นละต่อยเล่นแต่พวกคุณแม่ละคุณพ่อสภาพพวกคุณแม่คุณพ่อสภาพจ้างผมมาสู่หมอลำแม่ต่อยเล่นแต่ผู้เล่นละต่อยเล่นแต่ต่อยเล่นแต่เล่นละต่อยเล่นแต่ซอยผมแน่ขันสู่บ่ไหวซอยผมแน่ขันสู่บ่ไหวให้ปอนหัวปลาไหลขึ้นมานำแน่ต่อยเล่นแต่ผู้เล่นละต่อยเล่นแต่ต่อยเล่นแต่เล่นละต่อยเล่นแต่ หมอลำแม่มาแต่ทางไหน หมอลำแม่มาแต่ทางไหนเบิ่งไกลๆมาคือสีไข่แน่ต่อยเล่นแต่ผู้เล่นละต่อยเล่นแต่ต่อยเล่นแต่เล่นละต่อยเล่นแต่ มึงละแม่หน้าตากะงามหมอลำแม่หน้าตากะงามไต่งาขำคือสิบตาแย่ต่อยเล่นแต่เล่นละต่อยเล่นแต่ต่อยเล่นแต่ผู้เล่นละต่อยเล่นแต่หักไม่แย่ละหูแย่หูปูหักไม่แย่ละหูแย่หูปูพ่อหูหนูจังเสี่ยวหักแย่ต่อยเล่นแต่ผู้เล่นละต่อยเล่นแต่ต่อยเล่นแต่เล่นละต่อยเล่นแต่สีแลแซ่สีแลแซ่ส่วนไหนต่อยแย่แน่เด้อน้อง โอเค โอ้โอ้ โอละนอ นี่แหละครับหมอลำคมสัน หมอคมสันในหมอลำคนสาส่วนว่าบ้านสิบอกให้ก็ยังว่าอยู่บ้านกระจายให้เป็นบ้านเกิดถิ่นฐาน เป็นหมอลำมานานหลายปีแล้วตัว หูจักดีจักสัวมาแน่คือกัน มีครูบาอาจารย์หลายผู้หลายคนเพิ่นเป็นคนสีแน่เพิ่นก็ได้แยกแยะ มองสัวมองดี เอาเข้ามาเรื่องลูกเรื่องเมีย เมียน้อยของข่อยเนี่ยก็บ่ทันมีดอกยังโสดสิงๆยังก่อดังปิงปิงหากสาวใดสนใจ ขั้นมาเรื่องหน้าตาของข่อยนี่ก็พันนับจากให้กว่าข่อยแน่จักนี้ กลัวข่อยแน่จักนี้ อย่าแปลกลับเด้อนะ จนหมอลำผู้หญิงเธออยากกล้วยขึ้นขี่ว่ารูปรอเหลือหลักประทานสวัสดี บ่แม่นผมคมสันนี่พระโลภมาโพดขั้นคิดว่ามาโพดก็ขอโทษหลายๆ เอาว่าพ่อให้เข้าใจถิ่นฐานบ้านอยู่บ้านของผมนั้นตั้งอยู่หมู่หนึ่งเด้อเอา หรือผู้แสผู้สาวยังสนใจติดต่อบ้านกระจายตำบลกระจายอำเภอปาติวเด้ออีพอบ่แม่นโบพระโลกขึ้นจังหวัดยโสบ่ตัวพ่อตัวแม่ หรือกันมันอยากไปทางคุณก็ขอเชิญไปแวะกินน้ำกินใน ผมคมสันเต็มใจยินดีต้อนรับลองไปเบิ่งที่ครับถ้าหากว่าผมบัวสิซื้อหอดสีนงัวมาให้จูกับแจว หรือกันอยากได้มาร้องมาแอวเสพส่องฉลองงาน ก็ให้ไปคุยกันตกลงคือว่าส่วนราคาค่าจ้างของผมนั้นบ่หลายบ่หลายของผมนั้นบ่หลาย บ่เอาหลายดอกประเทศค่าน้ำมันเข้ามา 2-3 พัน 4-5 พัน เอาไงเอา มีแต่เจ้าล่ะผู้เดียวมักมวนก็โมอยู่นี่ อยู่อ่อนๆฟอนเสลำคอนประยุกต์ เฮ้ เพิ่นว่าผู้ใดมีดนตรีในหัวใจเนี่ยบ่เท่าง่ายเพิ่นว่าเอ้ยเนาะเรายังงามๆจนจบ เฮ็ดแต่สีผมเราซื่อๆได้เราเฮ็ดสีผมซื่อๆให้ไล่ได้นั่นเพราะมันงอกเด้ แฟชั่นต่อมาจากเกาหลีตัวส่งนี่ แม่นเมื่อยอยู่ร้านไหนเนาะนี่เนาะก็อยากเฮ็ดนำ เป็นว่าเธอได้เป็นว่าเธอได้ตัวผู้ข้าซื้อว่าคมสัตว์บอกให้หูจักกันอะไรกันในศาสตร์ผมขอกราบขอสวัสดีผมขอกราบขอสวัสดีถือเป็นประเพณีจำเอาไว้เถิดถือกำเนิดอยู่บ้านกระจายจำเอาไว้เด้อยายอำเภอปาติวรถแลนลิวจังหวัดยโสธรซื้อเสียงรับมาก่อนละคมสันคือว่านี้ละหมอลำซาลูกรอเสียงดีนี่คือแม่เงี้ยละมาหลายปี หลายปีดังปานฟ้าแตกผู้คนแรกคือคุณพ่ออำนวยลำจนลำจนรวยมีเงินหลายล้านจนมีบ้านมีรถคันงามมีเงินล้านหมดลำละปีละหลายร้อยพ่อป่านหาแม่นกน้อย นกน้อยจนได้จ้างข้ามปีคันแม่ลำบดีจังไผสิจ้างมีงานลำเด้อแม่นบ่ว่าง บ่ว่างเบิดแรงเบิดผลบานละซองสามหนละบานหาหกเถื่อฟังบ่เบิดบ่เบอที่เอาจังเที่ยวจองถือนั่นเด้อถือเป็นเครื่องรับรอง รับรองบ่แม่นคุยแม่นโมลำประกวดก็ได้ถวยได้โลแม่นบ่สร้างยันได้โลอีหลีเด่น <laughs> โลยังสิว่า ได้โลเป็นเครื่องยืนยันเครื่องกลางคืนกลางวันลำบ่ได้พักพักลำสิ่งลำสักกำประยุกต์ใส่กองหลายนั่นเด้อหลายสังวัดสังน้องยกผู้แทนก่อนนี่เด้อแม่นี่เด้อแม่เฮียนละมาแต่น้อยแต่น้อย แต่น้อยละจนคนเป็นละจนคนเป็นไทยลำใส่ผู้สาวขอลายเซ็น เส้นเบอร์โทรสนั่นนี่ละหมอลำกันละในภาคอีสานถือนั่นเด้อถือว่าเป็นตำนาน ตำนานหมอลำกระบอกแอกลำจุดแตกยโสธรอุบลถึงร้อยเอ็ดสากลไปลำมาทุกเขตศรีสะเกษละคนซาเสียเซลศรีสะเกษละคนซาเสียเซลสาวเขมรมาขอสมเอาแนวบุย เอาแนวจนได้ปั้นพึงนับเป็นหนึ่งในเรื่องทางลำมีบทเพลงบทคำละบทมวลบทซึ้งดังตึกตึกซากันเกี่ยวเก่าไปลำหมดเมืองลาวเมลิกาฝรั่งงานเกิดอ้างบ่มีรถมีหอยบ่ได้บ่ได้คอยละความมาจริงมาพูดในมือนี้ขอใช้ละมาพิสูจน์ พิสูจน์ว่าคมสันจะรวยมันสิสมความคุยความโวมันบ่ผัวคุณแม่คุณพ่อละพิสูจน์ผลงานนุ่มนั่นเด้อนุ่มตั้งแต่เมื่อวานเมืองบังไฟโกดยาเฝ้าลกเด้อได้แม่นเฝ้าอยู่ดีมือจากกันมาฟังอบ่คมสันวาดก็ไม่สะกอนแม่ลูกเต่าละอ่อนละผู้แสบผู้สาวให้รออีก จะก้าวสิบ้าเอาพาเดินจังว่าสิ่งมาเสินมาเสินละพอนานาเวทีได้วันนี้การันตีเป็นต่อในวันนี้การันตีเป็นต่อบ่ให้เสียอีหอหมอลำแชมยโส ยโสหมอลำแชมยโส